ขอบใจนะ ที่อุตส่าห์มา แล้วนี่แนนรู้หรือเปล่าว่าเธอมาหาเรา
รู้ ก็แนนเป็นคนบอกให้เรามาเองอะ
แนนเป็นคนบอกให้มาเหรอ นี่มันคิดจะทำอะไรกันแน่
เขาอาจจะไม่ได้คิดจะทำอะไรเลยไง แต่เขาเป็นห่วง แล้วก็ดันติดธุระมาไม่ได้มันก็เลยส่งเรามาแทนเนี่ย นะ คืนนี้จะเอายังไงต่อ
ก็คงอยู่นี่อะ พ่อพาผู้หญิงออกไปข้างนอกแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะยังไง
แปลกเหมือนกันเนาะ เขาบอกกันว่า บ้านเนี่ย ควรจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดแต่ว่าดูนี่ดิ กลับเป็นที่ที่อันตรายที่สุดซะงั้นนะ
เราว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่หรอกว่ามันจะเป็นบ้านหรือที่ไหน เราว่า มันอยู่ที่ว่า เราอยู่กับใครเรารู้สึกปลอดภัยมากกว่า เหมือนเวลาที่เราอยู่กับเธอ
อย่าลืมดิว่ามีแนนอยู่อีกคนนะ
เราว่ามันไม่ใช่แล้วอะ เราไม่ได้รู้สึกว่าเราปลอดภัยเวลาที่อยู่กับแนนเหมือนเดิมแล้ว
ทำไมคิดอย่างนั้นนะ
ก็บอกไม่ได้อะมันเป็นความรู้สึกอะ ตั้งแต่ที่แนนมันเริ่มเปลี่ยนไปอะ
ไอ้จอยเป็นไงบ้างอะคะ
เขาก็ มีแผลแบบที่เราเห็นในสตอรี่แหละครับ
อืม คุณว่ามันเจ็บไหม
น่าจะเจ็บนะครับ
แค่นั้นยังน้อยไปค่ะ
ทำไมคนหนึ่งพูดแบบนั้นนะ
ก็แนนเคยเห็น มันเจอมาหนักกว่านั้นไงคะ แต่เดี๋ยวมันก็หาย แล้วตกลงเมื่อคืนมันไปนอนที่ไหนอะ
ก็อยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่าพ่อเขาไปข้างนอก
จริงๆห้องของคุณนี่ก็กว้างมากเลยนะคะ ถ้าแนนมาอยู่ก็ยังเหลือพื้นที่อยู่เลยอะ จะเป็นไรไหมคะถ้า แนนจะให้จอยมาอยู่ด้วย
แต่ใครจะรู้ว่าต้องทำอย่างไร เพื่อนำทางรักให้ได้อย่างหวังเชื่อในเวทมนต์หรือเชื่อเหตุผลก็เจ็บได้เหมือนกัน ต่อให้ปาฏิหาริย์มีจริงแค่ไหนถ้าฉากสุดท้ายเราต้องเลิกรา ก็คงเหลือเพียงวันเวลากับใจ